สวัสดีค่ะ ม่วยนะคะ วันนี้พามาดูกขแม่โจ้2ค่ะ เป็นข้าวเหนียวหอม เดี๋ยวเราเข้ามาดูรวงใกล้ๆเลยนะคะ ข้าวตัวนี้เป็นข้าวเหนียวเป็นตัวสายพันธุ์ใหม่ที่ทนแล้งได้ผลผลิตดี และอีกอย่างหนึ่งลักษณะเนี่ยของเขาจะคล้ายๆปทุมธานีหนึ่งลักษณะทรงกรเนี้ยคืออย่างที่เราเห็นเนี่ยความสูงของเขาอ่ะจะสูงไม่ค่อยมากเท่าไหร่ประมาณ100เซนหรือ100เซนนิดๆขึ้นอยู่กับพื้นที่นะคะ พื้นที่ที่เราเพาะปลูก แต่อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยอยู่ประมาณ100เซนและลักษณะรวงคือเมล็ดของเขาเดี๋ยวเราเข้ามาดูเมล็ดใกล้ๆได้เลยค่ะ ดูเมล็ดใกล้ๆเมล็ดเนี่ยจะเป็นเมล็ด เขาเรียกว่าเรียวยาวนะคะ บางเมล็ดก็มีหางบางเมล็ดก็ไม่มีหาง อย่างใบเนี่ยค่ะ จะเป็นใบที่ลักษณะจะอยู่ประมาณ ตั้งนิดหน่อย หรือจะเอียงไม่เกิน 45 องศา วันนี้เราก็พามาดูนะคะว่าเป็นข้าวเหนียวหอม แล้วก็ต้นแข็งแรงมากๆ แล้วก็ทำให้เรามีความภูมิใจว่าผลผลิตเนี่ยมันจะไม่ต่ำกว่าตันนะคะ ฤดูกาลที่เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ถึงตัน 2 ถึงตัน 3 เลยนะคะ นี่ค่ะ คือให้ดูโดยรอบๆที่เราเห็นเลยค่ะว่าการออกรวงของเขาเนี่ยสม่ำเสมอมากๆ วันนี้เราพามานำเสนอนะคะ ข้าวเราก็ได้อายุประมาณ 90 วันแล้ว มันก็เลยทำให้เราภาคภูมิใจแล้วเราพามาดูของจริง แล้วก็อยากให้ศึกษาก่อนว่าก่อนที่เราจะทำข้าวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเราลองมาศึกษาก่อนว่าทรงกอตั้งเป็นยังไง หรือเป็นทรงกอแบะยังไง มีคอรวงไหมลักษณะที่เราเห็นเนี่ยก็คือคอรวงไม่ค่อยยาวมากนะคะ อันนี้คือคอรวงนะคะ อันนี้คือลักษณะคอรวงที่เราจะเข้ามา อันนี้เขาเรียกว่าเป็นทรงกอนะคะ จะเป็นทรงกอออกแบะนิดหน่อย ไม่เยอะมากแล้วแต่พื้นที่ที่เราจะเจอ แล้วก็รวงลักษณะรวงของเขาเนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบได้ที่สมบูรณ์เนี่ย มันก็จะยาวพอสมควร นี่ค่ะ อยากให้พามาเห็นนะคะ อยากมาชมดูผลผลิตดีมากๆ แล้วก็จะเป็นข้าวอีกใหม่อีกหนึ่งตัวขึ้นมานะคะ วันนี้เราก็พามานำเสนอขอบคุณค่ะ